นายสายทานกลิ่นจำปาและนางสาวสาวปรัชศรีช่วยสองผู้ต้องหาค้าประเวณีถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์จับกุมตัวขณะที่ล่อซื้อทำการค้าบริการเด็กสาวต่ำกว่า สิบแปด ปี ทีมข่าวห้าหน้าหนึ่งมีโอกาสพูดคุยกับนายสายทานผู้ต้องหาสาวประเภทสองวัย สามสิบ ปีที่มายึดอาชีพนายหน้าค้าประเวณีปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นนายหน้าค้าเด็กสาวแค่เพียงช่วยจัดหาบางครั้งแทนน้าแต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยจัดหาหญิงสาวอายุ สิบสี่ถึงสิบเก้า ปีในราคา สามพัน บาทส่งบริการให้กับลูกค้าประจำแถวหาดสวนสนจังหวัดระยอง
ก่อนแต่วันนี้มันไม่ได้ตอบ บอกเด็กหนูมีจริงมาก่อนแต่หนูไม่ได้มีเป็นอาชีพเด็กมันจะมีแค่สองสามคนมันจะมามันป่านนี้มันก็มีอันนี้ไปหมดแล้วอันนี้หนูพูดไม่ต้องโกหกนี่คือเรื่องจริงพี่ เสร็จแล้วเสร็จแล้วก็คือตามนั้นแหละพอดีเด็กมันผ่านมาเขาพาหนูมานั่งร้านคาราโอเกะแถวบ้าน
แล้ว
แล้วหนูก็บอกอืมหนูจะถามให้
แล้วเด็กนี้ที่เรารู้จักเนี่ยที่เคยแบบว่ามีกี่คนเยอะไหม
เด็กพวกนี้ไม่เคยทำงานเลยไม่ใช่ลองไปถามเขาดูได้นี่คือครั้งแรก
อ๋ออายุเท่าไหร่
สิบห้าแล้วก็สิบสี่แล้วก็สิบเก้า
ผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายเป็นผู้จัดหญิงสาวค้าบริการยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าได้เปิดร้านหมูทองบาเบียแถวบริเวณพัทยาสายสองซอยเจ็ดมากว่า เก้า เดือนเพื่อใช้บังหน้าเปิดค้าบริการทางเพศซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติเด็กสาวขายบริการกว่า สิบ คนในสังกัดผู้ต้องหายืนยันว่าทั้งหมดเต็มใจค้าบริการ
มากแขกฝรั่งส่วนมากเขาจะมาดื่มที่ร้านนั่นแหละเขาชอบอย่างเงี้ยเขาอยากเอาไปด้วยอย่างเงี้ย ฝรั่งส่วนมากที่พัทยาเขาเป็นอย่างนั้นแหละ
แล้ว
ปกติมีเยอะแต่เขามีแฟนรับเลี้ยงหมดแล้ว
จำนวนเท่าไหร่
ปกติเมื่อก่อนสิบคน ค่ะแต่มีแต่อายุเยอะๆทั้งนั้นแหละไม่มี
ส่วนใหญ่ มีเด็กวัยรุ่นไหมคะสิบสามสิบสี่ที่มาขาย
โอ้ไม่มีไม่มีที่ร้านมีมีน้องคนนี้แหละคนแรก
เออน้องคนนี้ที่เราเขามาสมัครหรือเขามาอะไร
แต่เพื่อนพามา
อายุเท่าไหร่
เขาบอกสิบแปดปีเขาเพิ่งมาทำได้สองเดือนเองเพิ่งจะสองเดือน
การค้ามนุษย์ด้วยการค้าประเวณีเด็กสาวราวอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปีในประเทศไทยมีสถิติเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องและข้อมูลที่น่าตกใจคือเด็กสาวที่มาค้าบริการมีจำนวนไม่น้อยที่เต็มใจค้าบริการเพราะถูกเพื่อนชักชวนให้ทำและเห็นว่ารายได้ดีหาเงินได้ง่ายเป็นแรงจูงใจ
ในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ เหยื่อจะเป็นเด็กก็ส่วนใหญ่เท่าที่ที่ที่แถลงข่าวมานะครับ จากการสอบปากคำเหยื่อคัดแยกเหยื่อเนี่ยโดยสหวิชาชีพร่วมกับทางว่าสวนเราก็ดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เจอสภาพปัญหา แยกทางพ่อแม่แยกทางกันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเรียนเท่าที่ที่เราสอบคัดแยกเหยื่อนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เรียนอยู่กับผู้ปกครองหรืออยู่กับญาติพี่น้องก็ขาดความอบอุ่นแล้วก็ ถูกเพื่อนชักจูงหรือหรือถูกเอเย่นหรือกระบวนการต่างๆชักชวน
<laughs> ผู้กระทำความผิดฐานค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศและบังคับใช้แรงงานจะถูกแจ้งข้อหาค้ามนุษย์โดยแสวงหาผลประโยชน์จากการค้าประเวณีเด็กตามพรบป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์โทษจำคุกระหว่าง หกถึงสิบสอง ปีปรับตั้งแต่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง สองแสนสี่หมื่น บาท เอกรักษ์นามวงศาถ่ายภาพอนุสรายินดีสุขข่าวห้าหน้าหนึ่งรายงาน